กราบสวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับชาญณรงค์รถบ้านนะครับผม วันนี้ผมจะมานำเสนอ รถ Ford Fiesta นะครับ2คันเลยนะครับ รีวิวรวมเลยนะครับ2คันสีน้ำเงิน2คันเหมือนกันนะครับคันนี้นะครับกับคันนู้นนะครับ รถ Ford Fiesta นะครับ เอาคันนี้ก่อนนะครับคันนี้ปี 2012 เครื่อง 1,500 นะครับเป็นตัวเทรนนะครับตัวนี้นะครับผม สีน้ำเงินนะครับผมเดี๋ยวผมแนะนำคันนี้ก่อนนะครับผมคันนี้เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผมไม่เคยติดแก๊สนะครับรถบ้านมือเดียวนะครับผมตัว5ประตูนะครับ สีน้ำเงินครับ ปี 2012 ครับทะเบียนสวยด้วยครับ277ครับผม ปี 2012 นะครับเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม5ประตูนะครับ ราคาครับคันนี้ผมจัดโปรโมชั่น 159,000 บาทเท่านั้นครับผม 159,000 บาทเท่านั้นครับผมราคาถูกมากครับ ถ้าเทียบกับปีนะครับผมคันนี้มาพร้อมกับสีน้ำเงินนะครับสีสันโดยรวมสวยมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับรถทุกคันผมจะย้ำเลยว่ารถผมเนี่ยจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนะครับผม ด้านหน้านะครับก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับผม ตาฟอร์ดก็มันก็จะมีครับลอกๆบ้างนะครับอย่างเงี้ยครับลูกค้านิดๆหน่อยๆนะครับผมตามการใช้งานนะครับผม มาดูด้านข้างครับ ล้อแม็กลายนี้นะครับล้อแม็กลายนี้จะเป็นของปี 2010 นะครับ ลูกค้าเขาเปลี่ยนมาก็ดูสวยขึ้นเยอะครับผม ยางดี4เส้นครับผมยางปี 2019 ครับเครื่องเกียร์ดีครับด้านข้างมาพร้อม กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะครับกันศาสตร์ Ford Fiesta นะครับสีดำนะครับผม นี่นะครับสีสันด้วยรวมสวยครับ ยางดันหลบนะครับยังดี4เส้นนะครับคันนี้เครื่องเกียร์ดีเลยเครื่องเกียร์ดีเลยครับแอร์เย็นนะครับช่วงล่างดีแน่นๆนะครับด้านหลังมาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับผม เซ็นเซอร์ถอยหลัง2จุดนะครับ ทะเบียนสวยครับลูกค้าทะเบียนสวย ครับ เรารีวิวกัน2คันนะครับวันนี้ครับ คันแรกก็คันนี้ก็เครื่อง 1,500 ซีซีนะครับเครื่อง 1,500 ซีซี เครื่อง 1,500 ซีซีปี 2012 5 ประตูนะครับสีน้ำเงินราคาจัดโปรโมชั่น 159,000 บาทเท่านั้นครับผม ภาษี หมดธันวา65นะครับคันนี้สิ้นปีนะครับ รถบ้านมือเดียวนะครับมาดูภายในกันครับผมภายในสวยครับ เบาะลายนี้ครับ ลายเท่ๆครับผมคอนโซลอะไรอย่างเงี้ยสวย สวยหมดเลยครับผม แผงประตูสวยงามครับ มาพร้อมกับสครับเพจนะครับด้านข้างมอกแผ่นเพจอะไรทุกอย่างอยู่ครบครับผม มาดูด้านในกันครับเลขไมล์คันนี้130,000นะครับผม เดี๋ยวผมมาสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับอุ้ย โอเค เอา เดี๋ยวปิดก่อน ผมจำไม่ได้ <laughs> ปิดใบปัดน้ำฝน <laughs> โอเคครับไมล์ครับ130,000ครับผม คอนโซลสวยงามเลยครับลูกค้าแอร์แบ็กคู่นะครับFord Fiesta เนี่ย ไม่ว่าจะตัวท็อปหรือไม่ท็อปเนี่ย จะได้แอร์แบ็กมาคู่เลยครับคู่เลยนะครับไมล์130,000นะครับ เครื่องเสียงก็ให้มาดีเหมือนกันนะครับ Ford Fiesta ทุกคันเลยให้เครื่องเสียงมาเสียงตึ๊บ
สิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอด
นี่ ก็มาแนะนำคร่าวๆกันนะครับระบบแอร์ก็เป็นมือหมุนแบบนี้นะครับผมมันจะต่างกับตัวท็อปคันนู้นนะครับเดี๋ยวมาไล่เรียงดูนะครับนอกนั้นก็จะเหมือนกันครับผมหัวเกียร์ตัดด้วยโครเมียมนะครับผม เครื่องดีแอร์เย็นครับลูกค้า เพราะไฟฟ้าใช้งานได้ครบครับ มาดูด้านหลังกันครับ เบาะด้านหลังครับสวยๆเลยครับลูกค้าคันนี้พร้อมใช้งานมากเลยครับผม เบาะหลังก็พับได้ 40-60 นะครับผม หลังพับได้ 40-60 ครับภายในสวยครับลูกค้า วันนี้เราไปกันอย่างเร็วๆนะครับผม ด้านหลังครับ ด้านหลังเดิมสนิทครับน็อตซ้ายขวาไม่เคยถูกถอดขยับครับผม ด้านหลังเดิมๆครับเดิมๆเลยครับมีแผ่นผ้ายางนะครับ Ford Fiesta มา เนี่ยครับเดิมๆเลยนะครับลูกค้า อันไหนเดิมบอกเดิมอันไหนมีแตะหรืออะไรเงี้ยผมบอกตรงๆครับ ชาญณรงค์รถบ้านบอกตรงๆครับผม โกหกไปก็เท่านั้นแหละครับเพราะว่าลูกค้าเดี๋ยวนี้ก็ดูรถเป็นอยู่แล้วครับผมนะครับ คันนี้เครื่องเกียร์ดีผมลองมาแล้วครับเครื่องเกียร์ดีเรามาดูห้องเครื่องกันครับผม เครื่องเดินนิ่งครับเครื่องดีครับ ห้องเครื่องเดิมครับผม น็อตแก้มไม่เคยถูกถอดขยับครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาครับผม นะครับห้องเครื่องเดิมๆครับเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ โอเค สำหรับ คันนี้นะครับ สำหรับคันนี้ Ford Fiesta สีน้ำเงินนะครับเครื่อง 1,500 ซีซีปี 2012 ราคาจัดโปรโมชั่น 159,000 บาทเท่านั้นนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับ มาดูกันอีกคันนะครับคันนี้เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะครับท็อปสุดเนี่ยบางคนเนี่ย จะเข้าใจว่า Ford Fiesta คือตัว S นะครับ แต่จริงๆแล้วมันมีท็อปกว่าก็คือตัวนี้คือเป็น S เป็นตัว Sport S Plus ครับผม Sport S Plus ครับผมมันก็จะมีข้อแตกต่างนะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวดูเห็นๆเลยนะครับ ก็คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับลายสติกเกอร์จากโรงงานนะครับตัวนี้เลย Sport S Plus นะครับผม สีสันสวยงามเหมือนกันแต่คันนี้จะมีสะเก็ดหินเยอะกว่าคันนู้นนะครับเนี่ยครับจะมีสะเก็ดหินนี่นะครับครับลูกค้าเดี๋ยวตรงนี้ผมเก็บให้ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเรื่องเล็กน้อยครับผมคันนี้ บอกราคากันก่อนเลยคันนี้ ผมจัดโปรโมชั่น 169,000 บาทเท่านั้นปี 2012 เหมือนกันนะครับแต่เป็นตัว Sport S Plus แล้ว เครื่อง 1,600 ซีซีก็จะแรงกว่าตัวนี้นะครับ ตัวท็อปสุดนี่นะครับดูด้านข้างจะมาพร้อมกับแม็กลายนี้นะครับแม็กมันก็จะมี ขี้เกลือบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับลูกค้าติ๊กเกอร์คาดยาวอย่างนี้นะครับจากโรงงานเลยมาแบบนี้เลยด้านข้างก็ กันศาสตร์ก็มีมาเหมือนกันนะครับผมกระจกไฟเลี้ยวเหมือนกัน กับคันนู้นเลยนะครับแต่ที่ข้างนอกเนี่ยไม่เหมือนกันก็คือคิ้วนี่ครับ Sport S Plus ดูสังเกตง่ายๆเลยจะคิ้วตรงนี้จะเป็นโครเมียมเลยครับ ลากยาวมาเลยครับเดี๋ยวผมให้ดูไกลๆนะครับลูกค้า มันก็จะดูสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับลูกค้าเห็นไหมครับแต่ตัวนี้จะเป็นคิ้วดำครับเห็นไหมครับลูกค้า คิ้วดำ คิ้วจะดำแบบนี้นะครับผมครับส่วนนี้จะเป็นคิ้วโครเมียม ตั้งกับหน้าเลยครับตั้งกับหูช้างนี่ครับลากยาวไปถึงข้างหลังเลยครับหูช้างหลังนู่นเลยนะครับครับผมครับก็ดูสปอร์ตนะครับคันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะครับผมหล่อๆเลย Sport S Plus นะครับผม ด้านหลังก็มีสเกิร์ตครับ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยหลัง3จุดนะครับถ้าตัวนู้นจะเป็นเซ็นเซอร์ถอยหลังแค่2จุดครับผมตัวนี้ให้มา3จุดเลยนะครับผม อยู่ด้านหลังและเปิดหลังกันดีกว่า ด้านหลังก็ซ้ายขวาไม่ถูกถอดขยับครับผม รถเดิมๆเหมือนกันครับคันนี้รถเดิมๆเหมือนกัน มีแผ่นยางมาเหมือนกัน หลังเดิมครับลูกค้า เราไปกันเร็วๆนะครับวันนี้ เลยไม่ได้เปิดให้ดูนะครับแต่เดิมเดิม 100% ครับอันไหนเดิมบอกเดิมอันไหนไม่เดิมบอกไม่เดิมนะครับผม ซีลยาง นี่นะครับเล็บยังจิกเข้าๆอยู่ครับผมสีสันอย่างที่ผมแจ้งครับมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับมีด้านหน้ามีสะเก็ดหินครับตามการใช้งานครับผมนี่ครับคิ้วโครเมียมครับสวยๆเลยครับผม คิ้วโครเมียมสวยๆแม็กลายนี้นะครับผม ยางตัวนี้จะปีต่ำกว่าคันนี้นะครับ ข้อดีข้อด้อยก็ลองเปรียบเทียบกันนะครับตัวนี้ก็จะแพงกว่ากัน 10,000 นะครับผมครับ ก็ด้านหน้าก็รอหน่อยครับเพราะมีสเกิร์ตมาให้รอบคันนะครับผม ภาษีคันนี้ภาษีได้ถึงปี 66 ครับผมมือเดียวทั้งคู่นะครับรถคันนี้สองคันนี้มือเดียวทั้งคู่เลยครับผมมาดูด้านในครับด้านในเนี่ย จะสวยหน่อยเพราะว่ามันเป็นเบาะหนังครับลูกค้าดูครับดูความใหม่ครับ นี่ครับลูกค้าตรงนี้ก็มียับยับบ้างปกติครับเข้าออกนะครับผม แต่ สวยเลยครับเบาะเนี่ยสวยทั้งคัน คอนโซลสวย พวงมาลัย multifunction นะครับคันนู้น ไม่น่าจะมี multifunction นะ ไม่มีครับคันนู้นครับไม่มีครับคันนี้ multifunction นะครับแล้วก็เป็นแอร์ระบบออโต้แล้วนะครับผม ด้านข้างก็มีเหมือนกันนะครับ scuff plate นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดล็อกก่อน Ford Fiesta จะต้องเปิดล็อก2ครั้งนะครับเพราะว่าครั้งแรกอ่ะมันจะเปิดประตูบานคนขับก่อนครับแล้ว3บานเนี่ยมันจะล็อกเพื่อ ป้องกันคน เวลาเราเปิดนะครับขโมยเข้ามาด้านหลังครับครับผมมันเป็น safety เหมือนรถยุโรปทั่วไปครับผมด้านหลังครับลูกค้า โอ้โหเงาวิ้งนะครับบอกเลยครับเบาะสวย ภายในสวยทั้งคู่ครับเอางี้ดีกว่าครับเครื่องเกียร์ช่วงล่างภายในสวยทั้งคู่ เอางี้ เรามาลองดู ด้านในนะครับไมล์ตัวนี้ 140,000ครับตัวนี้จะเยอะกว่าคันนู้นประมาณ 10,000นะครับผม 10,000 คือทั้งราคาทั้งไมล์เลขไมล์ด้วยนะครับแต่ตัวนี้ได้ตัวท็อปอย่างที่ผมแจ้งนะครับตัวนี้ S Sport Plus จะเป็นแอร์ดิจิตอลแล้วนะครับผมระบบออโต้ด้วยครับเนี่ยครับจะเป็นแอร์ลูกๆนี้นะครับผม เครื่องเสียงให้มาดีเหมือนกันครับ Ford ครับ แต่ตัวนี้ได้ multifunction นี่นะครับ ก็คือข้อแตกต่างระหว่างคันนู้นนะครับลูกค้ากับคันนี้ก็คือตัวนู้น 1,500 ตัวนี้ 1,600 ตัว S Sport Plus ตัวนี้ตัวท็อปสุดแล้ว มี multifunction นะครับแล้วก็แอร์ดิจิตอลได้เบาะหนังอันนี้ลูกค้าเขาซื้อมาติดนะครับตัวเท้าแขนนะครับผม มี power outlet มีเสียบ AUX แล้วก็เสียบชาร์จแบตนะครับผมแอร์เย็นทั้งคู่ครับเครื่องเกียร์ดี เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นช่วงล่างดีนะครับ สีสันก็อย่างที่ผมบอกครับมีริ้วรอยตามการใช้งานมีสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ครับลูกค้า ไฟฟ้าใช้งานได้ครบทั้งคู่ครับผมลูกค้า เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ ห้องเครื่องนะครับห้องเครื่องก็เดิมๆนะครับแต่ ตัวเนี้ย จะมีการแกะเคลียร์สีนะครับผม ขยับซ้ายขวาครับอันไหนมีแกะผมบอกแกะครับแกะเนี่ยมันไม่ได้ชนหนักนะครับลูกค้าบางทีมีการเคลียร์สีมานะครับมีประกันชั้นหนึ่งอยู่สมัยก่อนอย่างเงี้ยลูกค้าเขาจะเคลียร์สีเนี่ยครับแค่แกะครับแค่แกะครับห้องเครื่องนี่เดิมๆยังอยู่เลยครับผมห้องเครื่องเดิมๆครับผมลูกค้าเครื่องเดินนิ่งๆเลยครับลูกค้า คันนี้ ลูกค้าเก่าทำระบบแอร์มาใหม่นะครับผมทำระบบแอร์มาใหม่ครับผม ก็เครื่องดีแอร์เย็นนะครับผม โอเค ให้ดูภายในกันอีกรอบครับเป็นไงครับลูกค้าสวยๆครับสวยกิ๊บครับ ก็ผมมาสรุปให้กันอีกรอบนะครับ ก็สรุปคันนี้นะครับคันแรกเป็น Ford Fiesta คันนี้ได้ทะเบียนสวย 277 นะครับผมปี 2012 ทั้งคู่ครับอันนี้เครื่อง 1,500 ครับผมอันนี้ตัวเริ่มต้นครับ5ประตูเหมือนกันครับ ครับสีน้ำเงินเหมือนกันราคา 159,000 บาทนะครับภาษีสิ้นปีนะครับผมก็ลูกค้าก็เลือกเอาระหว่างตัวท็อปกับไม่ท็อปนะครับตัวนู้นก็ปี 2012 เหมือนกันเป็นเครื่อง 1,600 Sport S Plus ได้ตัวท็อปสุดสีน้ำเงินเหมือนกันได้สเกิร์ตรอบคัน ได้แอร์ดิจิตอล ได้คิ้วโครเมียม พวงมาลัย multifunction นะครับผม ปี 12 เหมือนกันราคา 169,000 บาทนะครับคันนี้ก็ ลูกค้าก็ลองดูนะครับก็คันนี้ก็ภาษีก็ได้ปี 66 นะครับ ก็ดูข้อดีข้อด้อยนะครับผมแต่โดยรวมก็ได้ทั้งคู่แล้วครับลูกค้าก็ อยู่ที่ลูกค้าชอบตัวท็อปหรือไม่ท็อปท็อปก็จะแพงกว่ากัน 10,000 บาทนะครับผม ก็จริงๆแล้วท็อปกับไม่ท็อปเนี่ยจริงๆอ่ะคนอื่นเขาตั้งราคาโดดกว่านี้เยอะครับผมก็ ตั้งประมาณนี้แหละครับ ผมอยู่ได้ลูกค้า รับราคาได้ ทำ ธุรกิจมีกำไรบ้างแต่ของผมนี่กำไรบางๆนะครับลูกค้าผมบวกกำไรไม่เยอะหรอกครับผมพออยู่ได้ครับ ก็พอใจแล้วครับผม ก็รถมือเดียวทั้งคู่นะครับลูกค้ารถมือเดียวทั้งคู่ลูกค้าสนใจโทร 085-817-9617 นะครับผมลูกค้า หรือ ลูกค้า add ไลน์นี่ก็ได้นะครับตามนี้เลย MM ตัวเล็ก 2919 นะครับ add มาคุยกันเบอร์โทรตามนี้นะครับ หรือลูกค้ามาไม่ถูกเนี่ย search Google ได้เลยพิมพ์ตามตัวเลยนะครับชาญณรงค์รถบ้านนะครับ เดี๋ยว map ก็จะขึ้นนะครับ ชาญณรงค์รถบ้านอยู่กรุงเทพนะครับผมถนนนิมิตรใหม่ซอย 40 นะครับครับผมฝากไปด้วยนะครับกับ Ford Fiesta ทั้ง2คันครับ 159,000 169,000 บาทนะครับผมปี 2012 ทั้งคู่นะครับ รายละเอียดก็ที่รีวิวไปแล้วนะครับ ลูกค้าลองตัดสินใจดูนะครับผม ขอบคุณมากนะครับที่รับติดตามชมและลูกค้า ทุกท่านบางคนก็ยังโทรมาถ่ายถามกันนะครับผมว่ามีรถอะไรเข้าอยู่ยังติดตามอยู่นะครับ ผมขอบกราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณจริง ๆ ครับ กับ ชาญณรงค์รถบ้านนะครับ ที่ไว้ใจยังติดตามและดูการไลฟ์แบบบ้านๆของผมอยู่นะครับ ขอบคุณมากนะครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ และพยายามหารถสวยๆรถมือเดียวนะครับ มาตลอดนะครับ อะไรบางอย่างรถมือสองนะครับ ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า ปัญหามันเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อนะครับผมลูกค้า แต่ปัญหาอะไรที่มันมีที่อยู่ที่ผมเนี่ย ผมแก้นะครับ แก้ไปทำไปให้ลูกค้าจะได้ใช้ไปสบายๆนะครับผม หรือลูกค้ามาเห็นแล้วอะไรแล้วอันไหนที่มันไม่โอเคอะไรเงี้ยบอกผมได้เลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้ครับ เพราะพ่อค้ารถอ่ะก็จะมี คอนแทคกันไว้อยู่แล้วนะครับครับผม ผมจะทำราคาไม่แพงครับผม ช่วงล่างเบรกเบิกอะไรอย่างเงี้ยครับผม แต่รถผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับ ส่วนใหญ่นะครับ เป็น รถบ้านมือเดียวนะครับ เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ลูกค้าขอบคุณมากนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม